Ready to move ห้องว่างพร้อมเข้าอยู่นะคะ โซน huai khwang Pharam 9 รัชดาค่ะ อยู่ใกล้กับ MRT สายสีน้ำเงิน สถานีศูนย์วัฒนธรรม แถมที่นี่ยังมีบริการรถรับส่งถึงสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะคะ ภายในโครงการมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำ Fitness ซาวน่า เซเว่นอีเลฟเว่น สนามเด็กเล่น สวนหย่อม โต๊ะพูลโต๊ะเทนนิส มีพนักงานรักษาความปลอดภัย 24 ชั่วโมง มีแค่กระเป๋าเดินทางใบเดียวก็พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ